อรอนงค์พ่อค้าทองนามสกุลเดิมวัฒนมงคล
ค่ะ
เข้าตั้งแต่ ปีสองสี่เก้าเจ็ด
อ๋อเก้าเจ็ดนะคะค่ะ
นะคะ แล้วก็จบปีการศึกษาสองห้าศูนย์สองตอนนั้นสมัยนั้นเรียกการไฟฟ้ายันฮี
อ๋อ
ตอนเข้าไปครั้งแรกก็ เป็นผู้หญิงคนเดียวที่เป็นวิศวกรหญิงเขาก็เลยไม่ได้ให้ออกสนามก็ให้นั่งทำงานอยู่ในออฟฟิศ
อืม ในออฟฟิศอยู่กับพี่ประพัฒน์นะ
ในออฟฟิศ ไม่ใช่ค่ะอยู่กับดรประจวบวรรณพฤกษ์ค่ะ
อ๋อพี่ประจวบวรรณพฤกษ์ค่ะค่ะอ่ายันฮีใช่ใช่ค่ะ
ครั้งครั้งครั้งแรกครั้งแรกที่เข้าไป แล้วหลังหลัง จากนั้นก็ไม่กี่มันน้อยก็ถูกส่งให้ไปอยู่กับ คุณเผ่าพัฒน์ชวนวิริกิกร
อ๋อพี่เผ่าพัฒน์อ่า
ซึ่งเป็นมาหลังเป็นผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายหา
อ่าเป็นผู้ว่าอ่าผู้ว่า
เริ่มทำงานเนี่ยทำด้านติดตามผลงานก่อสร้าง
ค่ะ
แล้วก็มาทำรายงานเพื่อเพราะว่า
อ๋อ ค่ะค่ะ ใช่ไม่มีใครทำรายงานให้
ทำรายงานทำทำรายงาน ผลงานก่อสร้างตั้งแต่จำได้ไปอยู่ก็โรงไฟฟ้าพระนครเหนือก่อน
อ๋อพระนครเหนือก่อน
เรือยูนิตแรกเจ็ดสิบห้าเมกะวัตต์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีการก่อสร้างสายส่งเชื่อมโยง จากเขื่อนยันฮี
อ่าเขื่อนยันฮีค่ะ
สม สมัยนั้นเรียกเขื่อนยันฮีต่อมาเรียกเขื่อนภูมิพล
ค่ะค่ะ เขื่อนภูมิพลค่ะ
อ่าฮะแล้วก็มีระบบไฟฟ้าสาย สายส่งสอง
มีสายส่ง
ร้อยสามสิบ เค วี
อ่าเค
สองร้อยสามสิบ เค วี แล้วก็มีสถานีไฟฟ้าย่อยจาก เขื่อนภูมิพลมาที่นครสวรรค์นครสวรรค์แล้วก็มาที่พระนครเหนือ
ค่ะ
พระนครรอบพระนครเหนือก็มีสถานีไฟฟ้าย่อยสมัยนั้นก็มีบางกะปิบางกอกน้อย พระนครเหนือ
อ๋อค่ะ
คือเข้าไปเนี่ย
อืมเพิ่งเริ่มไพโอเนีย
คล้ายๆเป็นเป็น เป็นจุดเริ่มต้นที่
เออ
เริ่มมีไฟไฟฟ้าโรงไฟฟ้าใหญ่ๆเพราะสมัยนั้นเข้าไป
อ่าไฟฟ้าย่อย ไม่มีเลยอ่าเพิ่งมีโรงไฟฟ้าแห่งแรก
ไม่มีมีแต่พวก เล็กๆแห่งนั่นเป็นโรงไฟฟ้าแห่งแรกของ
ของประเทศไทยอ่ะว่า
เออ
เอ่อที่โรง
งั้นเถอะที่บางกรวยนะฮะ
ขนาดใหญ่
ที่โรงใหญ่ที่สุด
เจ็ดสิบห้าเมกะวัตต์
เออ
ค่ะและหลังจากนั้นก็มีต่อมาก็มีโรงไฟฟ้าที่พระนครใต้
ค่ะอ่าพระนคร้ใต้
นครใต บางปะกง
อ่า
นะแล้วก็
มีบางปะกง
แล้วก็ที่ต่างจังหวัดก็มีต่างๆแม่เมาะอ่ะ
อ่ามีที่ลำปาง แม่เมาะแม่เมาะอ่าแม่เมาะใช่
อ่าแม่เมาะภูมิแม่แม่เมาะ
แม่แม่เมาะก็ใหญ่มากนะ
อ่าหลายยูนิต
ทีแรกก็สาม unit ก่อนใช่ไหม
อ่าใช
ใช่
่
อ่าตอนนี้รู้สึกจะเป็นสิบนะ
ค่ะ สิบ สิบ
เออ
สิบ unit นะคะ
อ่า
ยูนิตที่สิบสามแล้ว
อ๋อ ตรงเรื่องพี่ก็ pioneer ในเรื่องของการสร้างโรงไฟฟ้าแต่ตอนหลังเห็นไปทำงานโครงการด้วยใช่ไหมฮะ
อ่า ค่ะไปครั้งสุดท้ายเนี่ย ไปเป็นผู้อำนวยการโครงการโรงไฟฟ้าบางปะกงระยะที่สอง
อ๋อค่ะค่ะ
ระยะที่สองจนสองสองปีก็เกษียณพอดี
ไปนะคะ
ผมชื่อบุญส่งพ่อค้าทอง ก็เข้าวิศวะปีเก้าแปด
ค่ะ
แล้วก็มาจบศูนย์สามพร้อมกัน
ศูนย์สามค่ะ
อืม แล้วก็พอจบมานี่ผมไม่ได้ไปเข้ายันฮีอย่างเขา
ค่ะ
ผมไปเข้านครหลวง
อ๋อเข้านครหลวงก่อนนะคะค่ะ
อ่านครหลวง นครหลวงตอนนั้นมันช่วงนั้นมันโครงการยันฮีก็ยังไม่เสร็จ
อ๋ออ่า
ก็มีเครื่องเดิน มีโรงวัดเลียบ แล้วก็โรงสามเสน โรงธนบุรี โรงลุมพินีอะไรเนี่ย
อ๋อลุมพินีตอนนั้นยังมี
เขาแหลม แต่ผมอยู่โรงธนบุรี เครื่องดีเซล
เครื่องดีเซลนะคะ
เครื่องดีเซลผิดผิดกระแสไฟฟ้า
ค่ะค่ะ
จ่ายเอง
อ่า
อยู่ในเขตนครหลวง แต่ว่าตอนนั้นธนบุรีก็ก็ก็จ่ายเฉพาะฝั่งธน
ค่ะ อ๋อเรียกว่านครหลวงนี่มีโรงไฟฟ้าของตัวเองแล้วก็จ่ายเองเลยเพราะตอนนั้นยันฮียังไม่เสร็จใช่ไหมฮะ
ไม่ ของเขาเอง จ่ายเองเลย โครงการยันฮีเนี่ยยังไม่เสร็จ
อ๋อ อ๋อโอเคค่ะ
อ่าก็ไปอยู่ได้สักสองปี
อ๋อ
ก็โครงการยันฮีเขาเสร็จ เราจบมาในช่วงนี้ถือเป็นการพัฒนาไฟฟ้าที่ยิ่งใหญ่
โอ้ใช่
มีการส่งไฟกันมาเนี่ยซึ่งไม่มีกฎหมายก่อน
เกือบทั่วประเทศเลยฮ่าฮะเชื่อมโยงได้ฮะ
ทั่วประเทศเชื่อมโยงเลย อืม ทีนี้ก็ พอเขา โครงการยันฮีเสร็จเนี่ยไอ้โรงเก่าๆเนี่ยมันก็ต้องหยุด
โรงเก่าๆก็เลิกฮ่าฮะ
แล้วก็ standby ไว้
ค่ะค่ะ
เขาก็บอกว่าจะต้องโอน โอนคนของของหน่วยผลิต
การไฟฟ้านครหลวง
แต่ที่เป็นหน่วยผลิต
หน่วยผลิตไปอยู่การไฟฟ้าฝ่ายผลิต
อ่าไปอยู่การไฟฟ้าฝ่ายฝ่ายผลิตตามพรบอ่ะพระยันฮีตามยันฮี
อ๋อ พี่ก็เลยย้ายไปเลย
ตอนนั้นยันฮีก่อน
ก็ก็ก็บางคนเขาไม่ย้ายเขาก็อยู่
เออ อ่าอ๋อบางคนไม่ย้ายก็อยู่นครหลวงต่อ
อยู่นครหลวงต่อแต่ว่าผมก็
อ๋อ อ๋อของพี่ก็ย้ายไปอยู่การไฟฟ้าอ่ายันฮี
ถูก ถูกย้าย ก็ถูกย้ายไปอยู่การไฟฟ้ายันฮี จากเดิมเนี่ยไฟฟ้าแถวนครหลวงนี่เป็น สามพันห้าร้อย
ค่ะ
อ่า ทีนี้พอไปนี่มันก็เป็นระบบใหญ่ สองแสนสามหมื่น โวลต์ หรือ สองร้อยสามสิบ
โอ้
เค วี
สองร้อยสามสิบ เค วี ค่ะค่ะ
อ่าส่งผ่านมาที่
ผ่านสายส่งมาอืม
มา ผมก็ไปอยู่ที่ station
ค่ะ
อ่างทอง ตอนนั้นก็มีการเชื่อมโยงกัน ระหว่างเขื่อนกับโรงเหนือ
ค่ะ
ถือว่าเป็นโรงไฟฟ้าที่ที่ใหญ่แล้วไฮโดรก็ภูมิพลที่ใหญ่ที่สุด
ค่ะ ค่ะ
พระนครเหนือก็ใหญ่ที่สุด
อืม
ก็ส่งเข้ามาแล้วก็ผมก็อยู่ที่ station นั้น แล้วก็มาขนานกันที่กรุงเทพ ก็ทำเรียกว่าใช้วิชา
ความรู้เต็มที่
ความรู้เต็มที่ ซึ่งไม่เคยมีมา ที่จบมาไม่เคยเห็นที่ว่าจะ
ใช่เพราะ ไม่เคยเห็นโรงไฟฟ้าก็มาเห็นเที่ยวนี้เห็นเต็มที่เลย
ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ด้วย
อ่า
จบมาในช่วงนั้นไม่ได้ทำงานหลากหลาย
อ่าแหมทำหมดทุกอย่างเลย
ตั้ง ตั้งแต่ระบบส่งระบบผิดระบบส่ง
การผลิตการส่งแล้วก็การบำรุงรักษา
รู้ บำรุงรักษาแล้วก็ดูแลทั้งโรงเขื่อนพลังน้ำพลังไอน้ำ
อ๋อและบริหารด้วย อ่า
gas turbine combined cycle อะไรเนี่ยก็ได้ทำก็
เรียกใช้ความรู้ในทุกด้านเลยที่เรียนไป
รู้สึก ก็หมายความว่าจบไปในจังหวะที่นั่น
เออเหมาะเลยนะคะค่ะ
เหมาะกำลังไฟฟ้ากำลังพัฒนา
อ่ากำลังพัฒนา
ไฟฟ้าสมัยก่อนมันไม่เหมือนอย่างนี้
ไม่มีเลยเขาก่อนไม่มีเลยอ่ามีเล็กๆค่ะค่ะ
เออ มันก็มีต่างคนต่างจ่ายจังหวัดโน้นกับจังหวัดนี้เป็นไฟฟ้าเทศบาลบ้าง
ค่ะ
ก็ก็มีเครื่องดีเซลเดินของเขาแต่ละจังหวัดไม่มีการเชื่อมโยงเหมือนสมัยนี้
ค่ะค่ะ
มันเดี๋ยวนี้มันก็ปรับปรุงไปเยอะ
อ๋อดี
แล้วก็มีการเชื่อมโยงทั่วประเทศแล้วก็ลิงก์ไปต่างประเทศอีก
ค่ะค่ะ เดี๋ยวนี้ในอาเซียนของเรานี่ไฟฟ้าเราเข้าท่าไหมคะ
เราใช้ได้
อันดับหนึ่งเลยไหม
ติดอันดับแต่ว่าค่าไฟนี่เรายัง
นะเราติดอันดับนะ ค่าไฟเราสูงไปหน่อย
สูงกว่า รู้สึกอินโดนีเซียจะถูกที่สุด
<laughs> ถูกที่สุดอ๋อเขามีเชื้อเพลิงเองอ่าใช่ใช่อ่าอ่า
เพราะว่าเขามีเชื้อเพลิงอ่า อ่า ของเราก็เนี่ย
อ๋อของเราเรียกว่าการไฟฟ้าของเราเรียกว่าอันดับหนึ่งในอาเซียนเลยแต่ราคาอาจจะแพงนิดหน่อย
อ่าก็มีผู้นำ อ่าผู้ว่าเกษมผู้ว่าอะไรจำตนท่านไม่มีไอ้ vision นะ
ใช่ที่ ซุปเปอร์เค
vision ท่านคิดก้าวข้างไกล
ใช่ใช่